ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 1 ล้านบาท การันตีผลตอบแทนรวม 14,000 บาทนะครับ ถูกรางวัลไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้ลุ้นรางวัลนะ 12 เดือนด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยสำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี และแบบสลากออมสินพิเศษ 1 ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน 2 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 นะครับจำนวน 30 รางวัลในเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเงินรางวัลนะครับ 1 ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ 30 ล้านบาทนะ 30 รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับ ก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาทนะ รวมเป็น 31 รางวัลรวมมูลค่า 100 ล้านบาทโอ้โหครั้งที่ 2 นี่ 70 ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะ จะได้มีโอกาส ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับ หลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะอ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่ 1 ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ 1 ปีใบสลากนะครับ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ คือต้องฝากระหว่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือซื้อไว้ในตอน ก่อนมีนาคม 68 เนี่ย แล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะสำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับ ส่วนครั้งที่ 2 ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี หรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568 ก็คือในวันนี้วันที่ 1 เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับ สลากออมสินพิเศษ นะครับ 1 ปี นะ จำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน 31 รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่ 1 เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 30 รางวัล แล้วก็ครั้งที่ 2 วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 จำนวน 1 รางวัลนั่นเองนะครับ ธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับใน งวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากดิจิทัลนะครับ1ปี นะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วย เดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ 1 ปีตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ 1 ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล 12 ครั้ง ราคาขายหน่วยละ 100 บาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ 1 ปีจะได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ20 สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วยฝากครบ 6 เดือนไม่ครบ 1 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปีซื้อ 1 ล้านบาทจะได้รับ 10,000 หน่วยนะครับ 10,000 หน่วยนั้นการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย 3 ตัวเลขละ 80 บาทจำนวน 10 หมายเลขด้วยกัน 80 คูณ 10 ก็ 800 บาท 800 คูณ 12 ก็ 9,600 บาท แล้วก็ถูกเลขท้าย 4 ตัวเลขละ 200 บาทจำนวน 1 หมายเลข 200 คูณ 1 ก็ 200 บาท 200 คูณ 12 ก็ 2,400 บาท รวมนะครับที่ถูกรางวัลต่อเดือนก็คือ 1,000 บาทนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ 100 บาท 20 สตางค์คูณ 10,000 หน่วยเท่ากับ 1,200,000 บาท ถูกรางวัลทุกงวด 1,000 คูณ 12 ก็ 12,000 บาท 1,200,000 บาทบวก 12,000 บาทเป็น 1,14,000 บาทเอาเฉพาะผลตอบแทนนะครับดอกเบี้ย 2,000 บาทบวกกับรางวัลคือ 12,000 บาทเป็น 14,000 บาทนั่นเองนะครับ นี่คือการการันตีเนาะ ก่อนจากกันนะครับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับเปิดให้จองซื้อหรือจะจำหน่ายนะครับในทุกๆวันยกเว้นช่วงวันที่ออกรางวัลก็คือวันที่ 16 ของทุกเดือนนะครับสามารถที่จะไปซื้อกันได้นะครับสามารถซื้อผ่านแอป mymo ก็ได้นะง่ายๆนะครับเงินต้นไม่หายได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ